ไหมเอ่ย จะมีหน่อไม้ไหมคะ จะพาทุกคนดู ดูว่ามีหน่อไม้ไหม ขอบคุณเฟซบุ๊ก ลูกนะคะทุกคน สี่ลูกแล้ว เห็นเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ กิ้วกิ้ว ได้เห็นไหม ใครเห็นบวบเราบ้างไหม มาเก็บนะคะทุกคน มาเก็บให้นางหน่อยค่ะทุกคน นี่ไง เราให้ทุกคนดูนะคะ แต่ก็รอฝนเนาะ รอฝนเนาะ ฝนจะตก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคน มาใส่ปุ๋ย ใส่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราไม่ได้ ขอบคุณเฟซบุ๊ก หน่อแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาเอานะคะ ไปเก็บมะเขือก่อน มาดูกอนี้ว่ามีไหมเอ่ย หน้าฟู สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคน มาใส่ปุ๋ย ใส่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราไม่ได้ทำเองค่ะ มานะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวงูแล้วค่ะ แปนหมดแล้วค่ะทุกคน อีก 2 วันน่าจะเก็บได้อ่ะ โอ้โห ใครจะเอาถึงนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน ปีนี้ฝนไม่ค่อยดีนะคะทุกคนค่ะ อีก 2 วันน่าจะเก็บได้อ่ะ โอ้โห ใครจะเอาถึงนะคะทุกคน คิวคิว มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีสัก โอนเอานะคะทุกคน ไปแกงเนาะ หน่อแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเอานะคะ ไปเก็บมะเขือก่อน มาดูกอนี้ว่ามีไหมเอ่ย หน้าฟู กอนี้ไม่มีเลยค่ะทุกคน คิวคิวคิว เห็น นู่นยังรกอยู่ค่ะ ป่ารกๆนั่นต้องเสียอีกนะคะทุกคน อันนี้ให้ลุงตัดให้นะคะ อันนี้ต้อง เห็น นู่นยังรกอยู่ค่ะ ป่ารกๆนั่นต้องเสียอีกนะคะทุกคน อันนี้ให้ลุงตัดให้นะคะ อันนี้ต้อง คิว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  ตัวนี้น่าจะตายหรือเปล่าคะทุกคน ไม่ตายหรอก กอนี้ไม่มีเลยค่ะทุกคน คิวคิวคิว หน่อแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเอานะคะ ไปเก็บมะเขือก่อน มาดูกอนี้ว่ามีไหมเอ่ย หน้าฟู มาเก็บนะคะทุกคน มาเก็บให้นางหน่อยค่ะทุกคน นี่ไง เราให้ทุกคนดูนะคะ แต่ก็รอฝนเนาะ รอฝนเนาะ ฝนจะตก เอาไปแกงนะคะทุกคน ตรงนี้มีอีกไหม ไม่ อีกหน่อหนึ่งก็ยาวแล้วเนาะ ได้แล้วนั่นค่ะ สองหน่อแล้ว ไปดูกอนู้นนะมีไหมคะทุกคน ในสองมาเก็บนะคะทุกคน มาเก็บให้นางหน่อยค่ะทุกคน นี่ไงเราให้ทุกคนดูนะคะ แต่ก็รอฝนเนาะ รอฝนเนาะ ฝนจะตก เอาไปแกงนะคะทุกคน ตรงนี้มีอีกไหม มาแกงได้แล้วค่ะทุกคน หนึ่งลูกนะ โอเค ทุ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  ไปดูหน่อยค่ะ ทำเองค่ะ มานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวงูแล้วค่ะ แปนหมดแล้วค่ะทุกคน มาเก็บนะคะทุกคน มาเก็บให้นางหน่อยค่ะทุกคน นี่ไงเราให้ทุกคนดูนะคะ แต่ก็รอฝนเนาะ รอฝนเนาะ ฝนจะตกแกงได้แล้วค่ะทุกคน หนึ่งลูกนะ โอเคค่ะ กอนี้จะมีหน่อไม้ไหมคะทุกคน พาดูสักหน่อยนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว มีนะคะทุกคน นี่ไง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน มาใส่ปุ๋ย ใส่เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราไม่ได้อยู่ เมื่อกี้ฝนตกกระหน่ำกระหน่ำหลายวันนะคะทุกคน เราพาดูหน่อไม้นะคะ มีหน่อไม้ กอนี้จะมีหน่อไม้ไหมคะทุกคน พาดูสักหน่อยนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว มีนะคะทุกคน นี่ไง อีกหน่อหนึ่งก็ยาวแล้วเนาะ ได้แล้วนั่นค่ะ สองหน่อแล้ว ไปดูกอนู้นนะมีไหมคะทุกคน ในสองกอนี้ไม่มีเลยค่ะทุกคน คิวคิวคิวค่ะ กอนี้จะมีหน่อไม้ไหมคะทุกคน พาดูสักหน่อยนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว มีนะคะทุกคน นี่ไง ทุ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  ไปดูหน่อยค่ะ ปลายปลายเลยค่ะ ว้าย นู่น โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ AI ทำเองค่ะ มานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวงูแล้วค่ะ แปนหมดแล้วค่ะทุกคน มาเก็บนะคะทุกคน มาเก็บให้นางหน่อยค่ะทุกคน นี่ไงเราให้ทุกคนดูนะคะ แต่ก็รอฝนเนาะ รอฝนเนาะ ฝนจะตกใส่ตอนถ่ายนะคะทุกคน นี่ไง ใส่เสร็จแล้วเห็นไหมคะทุกคน ใส่เสร็จแล้วก็ให้ถ่ายเอาค่ะทุกคนค่ะ เราพาทุกคนชาน กอนี้จะมีหน่อไม้ไหมคะทุกคน พาดูสักหน่อยนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว มีนะคะทุกคน นี่ไง ไม่มีค่ะทุกคน บึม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  โอ้ มีอีกสองหน่อ ได้สองหน่อแล้วค่ะทุกคน ไม่มีค่ะทุกคน บึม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  โอ้ มีอีกสองหน่อ ได้สองหน่อแล้วค่ะทุกคน ทำเองค่ะ มานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวงูแล้วค่ะ แปนหมดแล้วค่ะทุกคน คิวคิว มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีสักหนึ่งหน่อค่ะ ได้แล้วหนึ่งหน่อ เห็นแล้วค่ะทุกคน นั่นไง หนึ่งหน่อแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาก่นเอานะคะทุกคน ไปแกงเนาะ แกงได้แล้วค่ะทุกคน หนึ่งลูกนะ โอเค ใส่ปุ๋ยนะคะ เสียหญ้าไปด้วยนะคะทุกคน เสียหญ้านี่เสียได้ 2-3 วันแล้วก็ตาย นางก็เริ่มปล่อยๆ แล้ว เหลือแต่เราจะมา เราเห็นแล้วนู่นบวบ ใครเห็นบวบ ลูกบวบมั้งไหม สาม สี่ ห้า หก นู่น อยู่ปลายๆ นั่น ใครจะเห็นบวบไหม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคน มาใส่ปุ๋ย ใส่เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราไม่ได้ กอนี้ไม่มีเลยค่ะทุกคน คิวคิวคิว ไม้ไหมเอ่ย จะมีหน่อไม้ไหมคะ จะพาทุกคนดู ดูว่ามีหน่อไม้ไหมคะ คิวคิว มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีสักค่ะ กอนี้จะมีหน่อไม้ไหมคะทุกคน พาดูสักหน่อยนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว มีนะคะทุกคน นี่ไง มาเก็บนะคะทุกคน มาเก็บให้นางหน่อยค่ะทุกคน นี่ไง เราให้ทุกคนดูนะคะ แต่ก็รอฝนเนาะ รอฝนเนาะ ฝนจะตก เห็น นู่นยังรกอยู่ค่ะ ป่ารกๆ นั่นต้องเสียอีกนะคะทุกคน อันนี้ให้ลุงตัดให้นะคะ อันนี้ต้องทำเองค่ะ มานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวงูแล้วค่ะ แปนหมดแล้วค่ะทุกคน อ๋อ เราเห็นแล้วนู่นบวบ ใครเห็นบวบ ลูกบวบมั้งไหม สาม สี่ ห้า หก นู่น อยู่ปลายๆ นั่น ใครจะเห็นบวบไหม หนึ่งหน่อค่ะ ได้แล้วหนึ่งหน่อ เห็นแล้วค่ะทุกคน นั่นไง หนึ่งหน่อแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพา คิวคิว มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีสัก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราพาทุกคน มาใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคนมาใส่ปุ๋ยใส่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ทุกคน ดูอะไรเราจะให้ทุกคนดู ว้าว นั่นไง ปลายปลายเลยค่ะ ว้ายนู่น โอเคนะคะ ทุกคนทริปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ AI ค่ะก่อนนี้จะมีหน่อไม้ไหมคะทุกคนพาดูซะหน่อยนะคะ ทุกคน ว้าวว้าวว้าวมีนะคะ ทุกคนนี่ไง ทุกคน ดูอะไรเราจะให้ทุกคนดู ว้าว นั่นไง